หยุดร้องเดี๋ยวนี้นะ หยุดร้องแม่บอกให้หยุดร้อง
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
พอได้แล้วหยุดร้องเดี๋ยวนี้นะ คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะว่ามันทำให้ลูกของเราเนี่ยเขารู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจเขา ต้องบอกว่าทุกน้ำตาของลูกนั้นมีที่มาเสมอค่ะ ก่อนจะบอกให้ลูกของเรานั้นหยุดร้องไห้ เราต้องลองฟังลูกก่อนว่าลูกของเรากำลังบอกอะไรเรา มาดูกันค่ะ เราเนี่ยอยากให้ลูกหยุดร้องไห้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในช่วงเวลาเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะลูกของเราเขาต้องการการได้รับการยอมรับและความเข้าใจจากคุณพ่อคุณแม่มากที่สุดค่ะ ทำไมลูกต้องร้องไห้ การร้องไห้เนี่ยค่ะ มันคือการแสดงออกทางอารมณ์ มันเป็นส่วนหนึ่งในการปรับตัวแล้วก็รับมือกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นของเด็ก และมนุษย์ทุกคนเลยค่ะที่มาของการร้องไห้เนี่ยค่ะ เราสามารถจะแบ่งเป็นหลักใหญ่ๆได้สองข้อนะคะ ก็คือร้องไห้เพราะเสียใจ โกรธ กลัว หรือว่าสูญเสียสิ่งที่สำคัญ ร้องไห้เพราะไม่ได้ดังใจ กรณีที่หนึ่ง ร้องไห้เพราะเสียใจ โกรธ กลัว หรือว่าสูญเสียสิ่งที่สำคัญ ตัวอย่างเช่น ร้องไห้เพราะว่าของเล่นที่ลูกรักเนี่ยมันพังหรือว่าโดนแย่งไป ร้องไห้เพราะถูกเพื่อนแกล้ง ไม่มีใครให้เล่นด้วย ร้องไห้เพราะว่าห่างจากคุณพ่อคุณแม่ อย่างเช่น พ่อกับแม่ไปทำงาน เลยฝากลูกไว้กับคุณยาย ร้องไห้เพราะว่าต้องไปโรงเรียน ร้องไห้เพราะเจ็บปวดหรือได้รับบาดเจ็บ สิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรทำเลยนะคะ นั่นก็คือบอกให้ลูกหยุดร้องไห้ เพราะการบอกแบบนี้ค่ะ มันจะยิ่งไปกดอารมณ์ของลูกไว้ และลูกเนี่ยจะยิ่งรู้สึกแย่มากขึ้น ไม่ควรลงโทษที่ลูกร้องไห้เพราะว่าจะทำให้ลูกของเราเนี่ยเขารู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ไม่ได้รับความเข้าใจจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง คุณพ่อคุณแม่ควรทำยังไง หนึ่ง อยู่เคียงข้างให้ลูกรู้ว่าเขาอะไม่ได้อยู่คนเดียวนะ สอง ยอมรับอารมณ์ของลูก ไม่ตัดสินใจความรู้สึกของลูก สาม ช่วยลูกเข้าใจและจัดการอารมณ์ของตัวเอง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกที่ Kids Family นำมาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ มาถึงกรณีที่สองนะคะ ก็คือว่าร้องไห้เพราะไม่ได้ดังใจ มันคือการร้องไห้แบบว่าถูกขัดใจ หรือไม่ได้ในสิ่งที่ลูกต้องการนั่นเอง อย่างเช่น อยากกินขนมอะแต่พ่อแม่ไม่ให้ อยากจะเล่นแต่ถึงเวลาอาบน้ำแล้ว ไม่ชอบอาหารที่แม่ทำให้กินเลย อยากที่จะเป็นคนควบคุม อย่างเช่น ไม่อยากเก็บของเล่น ไม่อยากทำตามกติกา หรือรู้สึกน้อยใจว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสนใจคนอื่นมากกว่าตัวเอง สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องระวังก็คือไม่เผลอตามใจเพียงเพราะว่าลูกงอแง เพราะจะทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาเรียนรู้ว่าร้องไห้เท่ากับได้สิ่งที่ต้องการ จำไว้นะคะ ร้องไห้เท่ากับได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ปล่อยให้ลูกของเราเป็นฝ่ายควบคุม หรือว่ามีอำนาจเหนือเรา คุณพ่อคุณแม่ควรรับมือยังไงล่ะ หนึ่ง ใจเย็นและมั่นคง ข้อที่สอง ไม่ตอบสนองการร้องไห้ด้วยการตามใจ ข้อที่สาม ให้ทางเลือกกับลูกอย่างชัดเจน ข้อที่สี่ สอนให้ลูกเข้าใจอารมณ์ตัวเอง คราวนี้นะคะ มาดูกันว่าวิธีรับมือเมื่อลูกร้องไห้เอาแต่ใจทำยังไง หนึ่ง ตั้งกฎกติกาชัดเจน อันแรกเลยนะคะ กฎสามข้อที่ทุกบ้านต้องมีก็คือไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายคนอื่น และไม่ทำลายข้าวของ กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน ให้ลูกนะคะได้มากได้น้อยแค่ไหน และหมดเวลาเมื่อไหร่ ลำดับหน้าที่ ให้ลูกนะคะทำกิจวัตรประจำวันให้เสร็จก่อนเล่นเสมอ อย่างเช่น กลับมาจากโรงเรียนก็ต้องทำกันบ้านก่อนถึงจะเล่นได้ ข้อที่สอง เมื่อลูกไม่ทำตามกติกา ทวนกติกาให้ลูกฟัง ไม่ต้องสั่งนะคะ แต่ให้ควบคุมข้อตกลง พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างให้กับลูก อย่างเช่น ตรงต่อเวลารักษาสัญญาแบบนี้เป็นต้นค่ะ เมื่อลูกร้องไห้อาละวาด พูดให้น้อย ไม่พูดขู่ ไม่ต่อรอง อย่างเช่น หมดเวลาเล่นแล้ว ไปแปรงฟันกัน พาออกจากสถานการณ์นั้นๆ เมื่อสงบแล้วค่อยพูดคุยกับลูก เป็นการสอนแบบไม่ใช่การขู่ ถ้าลูกประวิงเวลา ให้เวลาห้านาทีแล้วต้องทำสิ่งนั้นอยู่ดี ไม่อยากไปแปรงฟันก็พาลูกไปแปรงฟัน ลูกไม่อยากเก็บของเล่นก็ช่วยลูกเก็บค่ะ เมื่อทำได้ให้ชมสำคัญมากค่ะ เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยเขารู้ว่าเขาเนี่ยได้ทำสิ่งดีๆ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ชอบ เด็กทุกคนต้องการคำชมจากคุณพ่อคุณแม่และคนรอบข้างค่ะ ข้อที่สี่ กลับไปสร้างสายสัมพันธ์ ก็คือถ้าลูกของเราเนี่ยเขาดื้อมาก อาจจะมีสาเหตุอย่างเช่น เอ่อ มีน้องคนใหม่ ต้องไปโรงเรียน เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงในบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องหาเวลาให้เวลากับลูกค่ะ อย่างอ่านหนังสือ เล่นด้วยกัน ส่งเข้านอนแบบนี้ค่ะ ห้า สอนให้ลูกรู้ว่าร้องไห้เอาแต่ใจเท่ากับไม่ได้ผล เมื่อลูกของเราเขาไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ลูกก็จะเปลี่ยนจากการพูดเป็นการอาละวาด ชื่นชมพฤติกรรมที่ดีเสมอ อย่ามองข้ามสิ่งดีๆของลูกค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ทวนอีกทีนะคะ ลูกร้องไห้เท่ากับมีเหตุผลเสมอ อย่าห้ามหรือว่าดุ แต่ให้เข้าใจแล้วก็รับฟังลูก ถ้าร้องไห้เพราะเสียใจ ให้กอดแล้วก็พูดให้น้อยที่สุด ถ้าร้องไห้เพราะเอาแต่ใจ ต้องใจดีแต่ไม่ใจอ่อน ลูกของเราเขาจะค่อยๆเรียนรู้เรื่องของวินัยมากขึ้น และเติบโตสมวัย เข้าใจกฎกติกา ของบ้านค่ะ คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่กำลังเจอแบบนี้อยู่เลยนะคะ ลองนำทริคดีๆที่ Kids Family นำมาแบ่งปันเนี่ยค่ะ ไปลองใช้กับลูกดูนะคะ ได้ผลที่ดียังไง มาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกที่ Kids Family นำมาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ